เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของ เงินช่วยเหลือ ของกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเช้านี้ได้มีการพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายขั้นนะครับผมจะขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะสสกทม ขอเรียนไปยังพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านช่วยเตือนผู้ว่ากทมสุขุมพันธ์บริพัตรของท่านหน่อยเถอะ สิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่ผู้ว่าจำลองผู้ว่าพิจิตรผู้ว่าสมัครผู้ว่าอภิรักษ์น้ำท่วมเมื่อไหร่เนี่ยเขาด่าผู้ว่ากทมนะครับไอ้นี่น้ำท่วมเมื่อไหร่ด่ารัฐบาล โดยเฉพาะท่อระบายน้ำตันเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะแต่ละคนกรุงเทพก็เพิ่งเคยเจอนะโทษรัฐบาลบอกไม่ลอกคลองลาดพร้าว ผมยังตำหนิรัฐบาลเสียด้วยซ้ำนะครับว่าท่านไม่น่าไปช่วยเหลือกทมเลยคลองลาดพร้าวก็เป็นหน้าที่เขาคลองสามเสนยังไม่ลอกก็เป็นหน้าที่ของกทมทำไมอย่างนี้ไม่ด่าตัวเองบ้างล่ะครับ ขอเรียกร้องอย่างนี้ครับ รัฐบาลทำทุกอย่างเลยครับแทนผู้ว่ากทมทั้งการลอกท่อระบายน้ำซึ่งทราบความเมื่อเช้านี้นะครับกรมราชทัณฑ์ใช้งบจำนวนมากในการไปขุดลอกท่อระบายน้ำ ให้กับกรุงเทพมหานครแบบฟรีๆนะครับ เงินงบประมาณท่านแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลอกท่อของกรมราชทัณฑ์ ประเด็นต่อมาครับ การที่รองผู้ว่ากทม นายธีรชนมโนมัยพิบูลนะครับพยายามโยนไปบอกว่าขอเงินไปที่รัฐบาลแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะแก้ไขเยียวยา ผมขอเรียกร้องไปยังผู้ว่ากทมนะครับ ท่านเป็นสุภาพบุรุษพอท่านต้องรับผิดชอบในการกระทำที่ผิดพลาดของกรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ท่านไปยื่นซอยเดียวกันบ้านติดกันครับบ้านข้างๆได้สองร้อยเจ็ดสิบบ้านติดกันได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน สุดท้ายก็เกิดม็อบชุมนุมหลายเขตขึ้นมาครับและท่านก็บอกเออขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วก็เขียนใหม่ครับ สุดท้ายท่านก็บอกว่าเงินไม่พอขอรัฐบาลความผิดที่ท่านไปพิจารณาตั้งแต่ต้นเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าครับไม่ใช่เอาความดีใส่ตัวความชั่วให้คนอื่นนะครับ และที่สำคัญครับ มหาดไทยได้ติดตามตรวจสอบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเงินที่มอบไปแล้วยังคงค้างอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสามล้านบาท อยู่ตู้เสื้อผ้าใครครับ และทำไมท่านเอาไปจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ท่านบอกว่าขอใหม่อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไม่ได้ครับ เงินภาษีของกรุงเทพมหานคร หกหมื่น กว่าล้านบาทนะครับรัฐบาลสนับสนุนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท รวมแล้วเกือบแสนล้านบาทนะครับ ทำไมล่ะครับผู้ว่ากทม ท่านอย่าใจจืดใจดำกับคนกรุงเทพครับเขาไปร้องขอเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลยังไม่ให้ทั้งทั้งที่เงินท่านก็มีเจ็ดร้อยห้าสิบสามล้านบาทหากลบกลบนี่อีก หนึ่งพัน ร้อยล้านบาทเนี่ยนะก็เหลือประมาณนักสี่ร้อยกว่าล้านบาทท่านค่อยไปขอที่หลังไม่ได้หรือ อย่าเล่นเกมการเมืองนะครับ ก็ขอเรียกร้อง ให้ รัฐบาลนะครับจริงๆผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีไปถึงท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ท่านต้องตั้งคณะกรรมการเอาผิดด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปสำรวจในช่วงล็อตแรกเนี่ยหลายท่านโดนเหมือนกันนะครับ บางเขตบอกว่าไม่เคยไปดูเลย บางเขตบ้านมาสองหลังครับหลังที่หนึ่งเยเมียนเขียนเก่งเหลือเกินไล่ตั้งแต่ปลั๊กไฟยันหลังคาบ้านได้สองหมื่น ยายแมนเขียนไม่เก่งครับเขียนสองบรรทัดนะบอกปลั๊กไฟเสียกับน้ำท่วมตู้เย็นได้ สามพันห้าร้อย บาท ไม่เคยไปดูครับเพราะฉะนั้นขอเรียกร้องไปยังกรุงเทพมหานคร